สวัสดีค่ะ มื้อสุดท้าย เวลาสุดท้ายแล้ว มาเอาตัวเลขเด็ด ตัวเลขดัง คุณพิมพ์เซียนใหม่ป้ายแดง แล้วก็สิให้เบิ่งของอาจารย์โอ มาใหม่ แล้วก็สามตัว แค่หกชุดนะ หรือประมาณแปดชุด บทตัวเลขเด็ดตัวเลขดัง คุณพิมพ์ว่ารับประกันได้นะคะ ซึ่งเพิ่นเป็นเซียนหวยมาหลายปี เพิ่นก็ให้อยู่ช่องหนึ่ง ซึ่งบ่แม่นชื่อนี้ ขอบ่เอ่ยนามเนาะค่ะ ทางเฟซบุ๊กนะคะ ทางเฟซบุ๊กนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่งซื้อครีมที่เจ๊แดงใช้ก็ทักมาเนาะค่ะ ทำให้หน้านุ่มชุ่มชื่น หน้ามีออร่า หน้าสว่างไสว แล้วก็หน้าผิวพรรณแข็งแรง ผิวชั้นนอกชั้นในกระชับ รูขุมขนตื้น ริ้วรอยต่างๆ บ่มีค่ะเนาะ นิดเดียวแก่ตัวมา ร่องรอยลึกต่างๆ ก็จะตื้นขึ้นนะ ร่องแก้ม ใต้ตา ริ้วตาจะบ่มีเนาะค่ะเนาะ หมั่นทา หมั่นขยันทาก็จะไม่มี หน้าเจ๊แดงนี่แหละนะ รับรองเรียบตึง ใครมีปัญหาเรื่องสายตาก็ทักมา มีปัญหาเรื่องกระดูกก็ทักมาเนาะค่ะเนาะ เจ๊แดงจัดไว้เด้อ เพิ่นว่านะ นะคะ เพิ่นให้มาที่ 63 67 68 ค่ะ สามตัวเนาะ สามตัว
นี่แหละ
แคลเซียมหมด
นี่หากระปุก เปิดบ่ได้ว่าไง
เบิดบ่ แคลเซียมได้ขายดับขายดีท่านผู้ชม
ช่วงนี้เขาลองหมูหลายคน
ข้างบนมี 0 ชอบพิเศษคือ 903 นะ แล้วก็ 703 นะคะ 073 นะคะ ตัวเลขสามตัวข้างบนเนาะ คุณพิมพ์เพิ่นก็ให้มา 63 67 87 ค่ะท่านผู้ชม อาจจะเป็นล่าง
สองอัน เพราะว่าเห็นอยู่เมื่อกี้
แล้วก็สามตัวเพิ่นให้มา
สอง อันนี้หนึ่ง
903 703
เหลือหากระปุก
073 นะคะนะ ไปดูเลขเด็ดเลขดังในกลุ่มร่วมกับเลขอาจารย์โอเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ 68 63 ค่ะ 68 63 67 ไปเบิ่งเลขเด็ดเลขดัง
มันมีคิดเงินเลย ข้างก่อนนี่คือที่ขายของ
เดี๋ยวถ่ายรูปส่งเดือนนะ
ไม่ใช่รูปส่งไปโลด
แน่นบ่รับรู้เลย
บ่ให้เบิ่งดีได้ที่ได้เงินได้ 1,700 แต่ว่าติดหนี้เจ๊แดงอยู่ 7,000 กว่า มันก็มาหักหนี้ มันสิเหลืออยู่ประมาณนี้ แต่ของมื้อนี้บ่คิด อันนั้นคือตัดแปะ
มื้อนี้ของมื้อนี้บ่ทันคิด
ว่าของบ่ทันได้เงินอยู่เลย แต่ว่าเดี๋ยวของตีกลับเดี๋ยวสิตัด
ตัดยอดเมื่อวาน
ของที่ตีกลับมา
ค่ะ 278 86 ค่ะ 86 ตรงกับ นี่ค่ะ ของอาจารย์โอ นี่ของอาจารย์โอค่ะ เอ้า 73 เม็ดเดียว 073 เม็ดเดียวของอาจารย์โอค่ะ เอ้า ตรงกัน ตรงกันเลยค่ะ มาตรงกันกับของคุณพิมพ์เลย 073 073 073 73 เม็ดเดียว ตรงกับปู่มะบอก 370 เลย เอาพิจารณาขอให้ออก ขอให้ถูกนะคะเนาะ ประมวลภาพต่างๆ อยู่ในกลุ่มอาจารย์โอเนาะค่ะ ผู้ใดอยากเข้ากลุ่มอาจารย์โอก็แอดไลน์เข้ามา 0939298978 นะคะ 38 36 434 43 38 อัดหนักๆ เซียนระยองเพิ่นให้มาอีกแล้วมื้อเช้านี้ค่ะ ย้ำมาอีกแล้ว ตัวใดจั่งไปเบิ่งนำกัน เบิ่งตัวเลขจากกลุ่มนี้ไปก่อนเนาะค่ะเนาะ อันนี้รวมเลขเด็ดในกลุ่มนะคะ 507 เอ้า โอ้ 05 07 อย่าลืมถิ่มเด้อ 05 07 03 ยันออก 02 อีกอยู่ 62 24 46 624 ทำหกประตู 62 24 46 วันนี้มา 9 วันนี้มา 7 เอา 16 ลอตเตอรี่ 94 เม็ดเดียว เด็ดคัมภีร์ รวมตัวเลขในกลุ่มสายด่วนแม่น้ำหนึ่ง 523 523 เลขหน้าเสือ 508 583 50 58 53 38 ค่ะ รัฐบาลไทย วิ่งรูด 9 90 97 95 93 96 597 ลับวงใน โอ้ มีฮอดหกตัว 472 942 ข้างล่าง 42 เอาคือสิแน่แท้ ให้สองตัวหน้า ให้สองตัวหลัง แล้วก็ให้หกตัว แล้วก็ให้สองตัวอีก ป๊าด คือสิแน่นอนแท้ 417 912 042 874 จำไว้เด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อ สิแม่นบ่ สิเข้าบ่ เลขลับวงใน รูด 5 หนักๆ 50 53 57 เน้น 58 578 054 753 นี่ค่ะ เลขอาจารย์โอชุดเนี่ย ชุดนี้ตัดสินใจเลยเด้อค่ะท่านผู้ชม มื้อวานนี่หลายตัว ให้ไปหลายชุด มื้อนี้มีแค่นี้ล่ะ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยอาจารย์โอเนาะค่ะเนาะ 951 981 895 931 641 395 465 458 มีแปดชุด นี่ชุดใหญ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพิ่นตัดออกชุดหนึ่ง ก็สิเหลืออยู่แปดชุดนี่ ตัดตัวใดออก ตัด 91 ตัด 91 ออก 891 กับ 391 ออก กับ 89 398 ออก 398 ตัดออก นี่งวดก่อนเพิ่นที่เพิ่นเข้า 629 ตรงๆ นะคะนะ 629 ตรงๆ เลยนะ งวดก่อน งวดที่แล้ว แล้วก็เข้าบ่อยค่ะ นี่คืองวดก่อนเนาะค่ะเนาะ แปดชุด อันนี้ 10 ชุด นี่ชุด นี่ชุดเพิ่นฟันธงค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้เร็วๆ 951 981 895 931 641 13 395 465 458 ชุดที่งามน่าจะเป็นชุด 931 กับ 641 บ่ออกโตดก็ต้องออกตกบ่ออกตรงต้องออกตกกลับ 641 ค่ะ เอาไปจับใส่กับผู้ใหญ่ใจบุญก็ได้ค่ะท่านผู้ชม6ตัวนะผู้ใหญ่ใจบุญจับได้ตัวใดก็จับตามนั้นรู้สึกว่าจะมี31แต่ว่าไม่มี9นะ ถ้า641แต่ว่าไม่มี4ของผู้ใหญ่ใจบุญบ่มี1เอ้ยบ่มี4แล้วก็บ่มี9เนาะ มันก็เลยยากอยู่ เด่นที่5วันนี้เด่นที่5มาแรงนะคะ50 53 57 58คล้ายๆเลขอัน คล้ายๆเลข อาจารย์ฝันอาจารย์พัน ของแอดอาจารย์พันเนาะ คล้ายๆวัฒนาพารวย ตัวเลข เอาพาไปเบิ่งของเซียน ระยองเพิ่นส่งมาให้ใหม่นะ เอาแอดกาแฟดำ รัฐบาลไทยเพิ่น ลงคลิปไปให้แล้วเด้อ627 587 27 87 26 58กัน57 67ล่าง39 3 6 69 79ค่ะรัฐบาลไทยแอดกาแฟดำนะคะ รัฐบาลไทยแอดกาแฟดำ ได้ตัวไหนเซียนชัยยา
จะไง
ลูกชายบ่ได้ตื่นตัวเนี่ย
แม่แดงจะเอาไปปล่อยให้ FC ก็ได้เผื่อมีบุญสัมพันธ์กันไม่ต้องใส่เซียนนะเอาเป็นว่าน้องสาวใจดีแบ่งปัน <laughs> คุณพิมพ์เพิ่นบอกมาว่า เนี่ยเอาไปฝาก FC ด้วย
เอาเราบอกว่าผู้ใดให้ติ
จากน้องสาว เออ ว่าจากน้องสาวที่แบ่งปัน
ตัวได้อ่ะ
68 63 67
โอ้เน้นหกติ
แม่น
68 63
น่าจะเป็นเลขล่างแต่ว่าอันนึงเพิ่นให้903 703
กินข้าวแล้วบ่ยาย
แล้วก็ 307
จ้ากินแล้วจ้ะ
เนาะ
ได้กับหยังว่าสิหาข้าวกินก็
ไอ้เปิ่งรถทอดปลานิ่นหนูซื้อมาวันนั้นปลานิ่นตัวใหญ่แล้วเพิ่นก็ตำแจ่วขี้ปลาพร้อมเด้
คือสลัดเฮ็ดแต่ว่า นั่นล่ะแนวมันแซ่บ
แจ่วขี้ปลาแล้วก็ล้างแล้วก็เอาไปผัดจนสุกไหม
โอ้คือสลัดแท้
เราเฮ็ดดีเฮ็ดสะอาดขาวจนคน
เอาสั่นละมันสะอาดก็ไปกิน
หนูบอกว่าหนูเบื่อต้มเบื่อหนึ่งแล้วเราก็เลยทอดให้
เซียนฝั่งธน
ตัวใหญ่แล้วหั่นเป็นชิ้น
42 เมื่อนั้นเพิ่นให้66ออกคือตรงลาว42 42 43 45 47 41 51 5 52 59 57
ซื้อเลขในเว็บให้อีหลอมมันอั้นโอ้เลขในเว็บก็อั้น
ตัวใดลองชื่อตัวใด
อีหลอมซื้อ39กับ64
อ๋อมันอั้นติบ่เอาซื้ออันใหม่ติล่ะ
มันอั้นอีหยัง 39หนูบ่เข้าใจหนูซื้อเจ้ากิเลนมหาลาภนี่มันบ่ค่อยอั้นบัดนี้ห้องซื้อเพิ่มทรัพย์เดี๋ยวสิลองเข้าไปซื้อ
ซื้อเจ้าใหม่ อาจารย์โอก็ให้ลง ก็ลงให้อยู่ตลอดนี่คะไม่ดูเหรออยู่ข้างบนน่ะ ก็มีแต่เลขอาจารย์โอทั้งนั้นเลย
แต่ว่าไอ้ล็อกแยกกล่องอ่ะเขาเจ้าให้เด่น8มาเลยอ่ะ ล็อกแยกกล่องในหนังสือ
อืม
หนังสือแยกกล่องไหม ถ้าเลขหนังสือแยกกล่องบ่ค่อยพลาดที่เลขตัวนี้
อันนี้ได้กินได้บ่เนี่ย
เออก็ซื้อมาไว้ให้นั่นล่ะนั่น
ถุงหนึ่ง
เออกินเบิดรส
ถุงหนึ่งอยู่พุ่น
ค่ะ นี่คือเซียน
กินบ่ใหญ่
ระยองค่ะ805 085เด่น0กับ8 850
ซ้อนแบบว่าเราทอดปลาตัวใหญ่
โอ้ยมัน
0550คือตัวเด่น
เกิดได้ถ้ามันแซ่บ
0880
หน่อยมันก็อิ่มได้
ต้องจ้ำแจ่วแบบ
8558 4554เท่านี้ค่ะถ้าเฮาสิซื้อ2ตัวมีแค่4ชุดเนาะ05 08 58 45เท่านั้น นะคะ4ชุดค่ะ4ชุดเอาไปรวยเลย ถึงบ่ซื้อ3ตัวก็ซื้อ05 08 58แล้วก็54มีเท่านี้เนาะค่ะเนาะ ของเพิ่นนะ4ชุด4คู่เขาบ่อยเซียนหนองคายเซียนระยองใส่ละซื้อเพิ่น อ๋อพ่อดาบเซียนระยองอ่ะท่านผู้ชมเบิ่งแค่นี้ล่ะ นี่แน่หวยคุณพิมพ์ หวยน้องสาวเนาะเอาเป็นหวยน้องสาวก็แล้วกัน คุณพิมพ์เป็นทางการบ่มัน น้องสาวแบ่งให้ หวยน้องสาว หวยน้องสาวก็แล้วกันค่ะท่านผู้ชมในคลิปหน้าเนาะ ค่ะ เอาตามใจเพิ่น ค่ะท่านผู้ชมเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ